รู้หรือไม่ ถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่ประเทศเวียดนาม ชื่อว่าเซินด่อง อาณาจักรใต้พิภพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ท่ามกลางป่าดิบลึกของเวียดนามตอนกลาง มีถ้ำแห่งหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบงันมานานนับล้านปี จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อว่าโฮคาน พบทางเข้าถ้ำโดยบังเอิญขณะหลบพายุ เขาได้ยินเสียงน้ำไหลรุนแรงจากใต้ดิน แต่เขาไม่กล้าเข้าไป ถ้ำนั้นจึงยังคงเป็นเพียงเงาที่ไม่มีใครรู้ว่าข้างในซ่อนอะไรอยู่ กว่า สิบแปด ปีต่อมา ทีมนักสำรวจชาวอังกฤษเดินทางกลับไปยังจุดเดิม และได้ค้นพบสิ่งที่โลกต้องตะลึง ถ้ำเซินด่องกลายเป็นถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทั้งในแง่ความสูง ความกว้าง เซินด่องมีความยาวกว่า เก้า กิโลเมตร ภายในบางจุดสูงถึง สองร้อย เมตร สูงพอจะใส่ตึก สี่สิบ ชั้นได้ และกว้างถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร จนสามารถใส่เครื่องบินโบอิ้ง เจ็ดสี่เจ็ด ได้ทั้งลำ แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่า มีแม่น้ำ ไม้สูงใหญ่ เป็น สิบ เมตร และระบบนิเวศเฉพาะตัว แม้แต่ก้อนเมฆก็ยังเกิดขึ้นภายในถ้ำ ถ้ำเซินด่อง ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติ ฟองยา แก่บาง ประเทศเวียดนาม และเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมแบบจำกัด ปีละไม่กี่พันคน ด้วยข้อจำกัดด้านการอนุรักษ์ ในโลกใต้ดินที่ไม่มีแสงอาทิตย์ แต่เต็มไปด้วยชีวิต เซินด่องจึงไม่ใช่แค่ถ้ำ แต่เป็นอาณาจักรลับของธรรมชาติที่เพิ่งถูกมนุษย์ค้นพบ หลังจากซ่อนตัวอยู่มานานเป็นล้านปี